สวัสดีครับวันนี้เราจะมาทำขนมเทียนเดือนสิบของทางภาคใต้กันนะครับ เดี๋ยวเราไปเตรียมใบตองกันเลยนะครับ นี่ก็ตากไว้สักแป๊บหนึ่งนะครับให้พอใบมันนิ่มๆ อันนี้ก็น้ำตาลปี๊บอินเดียนะครับเดี๋ยวเราจะเตรียมทำการเคี่ยว ให้มันละลายเพราะว่ามันแข็งมาก <laughs> แข็งจริงๆเติมน้ำเข้าไปนะครับ
อืมเคี่ยวไปเรื่อยๆมันละลายแล้วก็มากรอง
แล้วก็มากรองอีกรอบหนึ่ง
เอ่อกรองเอาเศษ เศษไอ้พวกขี้ฝุ่นที่อะไรออกเศษ
อ๋อ เพราะว่ามันไม่ค่อยสะอาดนะครับมันมีพวกผงฝุ่นอะไร น่าจะเป็นตอนที่เขาเขาทำตอนเคี่ยวน้ำตาลครับน้ำตาลละลายแล้วครับ
มันร้อน
นี่ครับเรามากรองครับนี่เห็นตะกอน มีตะกอนจริงด้วยนะครับ
มันไม่เยอะหรอก
ไม่เยอะ
อืม
นี่ไง แล้วก็กรองผงออก
คือมันไม่ใช่บ้านเราเราอย่าไปเชื่อใจ
นี่เห็นไหมครับ
จะใส่น้ำก่อนนิดนึง มันไม่ ไม่รู้อะไรอะไร
มันคือกากอะไรไม่รู้
เออ มันไม่สะอาดอยู่แล้ว
ครับมากรีดใบตองนะครับ พอดีแดดไม่ค่อยมีครับ เดี๋ยวเราต้องไปรีดต่อ สูตรน้าแหลม รีดเป็นรีดผ้าเลยนะครับ
ก็รีบไงรีบกินก็ต้องรีบทำก็ต้องรีบไง
เรียบร้อยครับ แล้วก็สะเด็ดน้ำไว้สักพักครับ แล้วก็เอาใบตองมาเช็ด
อืม เช็ดเช็ดน้ำทำความสะอาดล้างแล้วก็มาเช็ดทำความสะอาดมันให้มันแห้ง ใบตองมันยังไม่ใบตองมันยังไม่นิ่มเดี๋ยวต้องไปรีดต่อ
เดี๋ยวรีดต่อครับเพราะว่าอากาศไม่ค่อยดีนะครับตากแดดไว้
แดดอืมรีบกินด้วย
รีบกินครับหิว
<laughs> รีบกินด้วยรีบกิน
แป้งข้าวเหนียว
เรากะปริมาณเราก็แล้วกันว่าจะเอาเท่าไหร่
ถุงนี้ประมาณเท่าไหร่ครึ่งโลได้ไหม
ถุงนี้ประมาณโลนึงไหมอะแต่นี่มันไม่ถึงก็เอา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 คิดเอาก็แล้วกัน
เอาก็เอา
เออกะเอาก็แล้วกันอยากจะทำเยอะทำมาก อืม ทำไปเผื่อกิน ถึงตอนพรุ่งนี้เช้าก็กินได้
กินได้แช่ตู้เย็นไว้
อืม
แล้วก็เกลือครับ
นิดหน่อยเขาไม่ต้องการความเค็มแค่ตัดตัดให้มันรสชาติมันโอเค
นิดเดียว
แล้วน้ำตาล
น้ำตาลที่เคี่ยวไว้เมื่อกี้นี้นะครับ
อืม
รุ่นนี้ชำนาญแล้วครับไม่ต้องชั่งครับ
ไม่ใช่ขนมนี้ไม่ต้องชั่งก็ได้มันไม่ใช่ขนมไม่ใช่ขนมขนมฝรั่งไม่ใช่ขนมอะไรที่ต้องมานั่ง
อืมน้ำตาลเคี่ยว
มันง่ายๆขนม
ตาลปี๊บครับ
อืม กะประมาณให้มันให้มันให้มันละเอียดไม่ต้องใช้มือนะใช้ช้อน
ใช้ได้หมด
ใช้มือดีกว่านะ
แค่มือนี่แหละ
อืม
เข้าไปเรื่อยๆครับ
อืม ได้
นี่มะพร้าวที่เตรียมไว้ครับ
เยอะกว่านี้ ทำเยอะจริง
เยอะผมชอบกินน้ำนิดหนึ่ง
ว่ามันจะหวานเกินไง
เติมน้ำนิดหนึ่งครับเพื่อไม่ให้หวานมากมะพร้าวลงไป
เท้าแข็งอยู่เลย มะพร้าวทำให้ต้องไปติด
หมดแล้วมั้ง
ยัง
อ๋อยังอยู่ เติมมะพร้าว
พอแล้ว ดูพอประมาณมะพร้าวเราชอบมะพร้าวเยอะก็ใส่เยอะชอบมะพร้าวน้อยใส่น้อย
พอประมาณ
อืม
ครับต่อมาขั้นตอนการรีดนะครับ ถ้าเราไม่รีดเราก็ตากแดดเอานะครับ
อืม มันช้า ไม่ต้องมัน
ทำไมต้องรีดอ่ะนั่นแหละ
ก็ให้มันนิ่มไงนิ่มเวลาเราพับเราพับแล้วมันจะได้ไม่แตกไงลูกเวลาทำขนมพับอย่างเงี้ยแล้วมันมันจะได้ไม่แตกเห็นไหม
ให้มันนิ่ม อ๋อ จะได้ไม่แตก
แต่ถ้าพับอย่างเงี้ยมันแตกมันกรอบใบตองมันใบตองมันสดไงมันก็
อ๋ออ๋อ นี่
ใบตองสดแล้วมันเวลามันพับแล้วมัน
เสร็จแล้วก็มาตัดนะครับ
ค่อยๆ
นั่นแหละรีดสวยอยู่แต่ว่าหลังจากนั้นผมมารีด เกรียมเลยครับ นี่ตัดเป็นรูปแบบนี้
ตัดเอาไม่ แข็งๆที่ไม่ไม่สวยๆออก ที่ไม่ใส่อะไรแต่ให้มันให้มันดูแล้วมันสวยงาม
อืม นี่ครับตัดทีละหลายๆอันเลย เป็นปึกเลย ถ้าผมตัดคงใช้เวลานานมาก นี่ครับปึกใหญ่ๆ แล้วก็เอามาทาน้ำมันนะครับ
ทาให้แข็งหน่อยมันจะได้ไม่ติด เวลา
ขนมได้ไม่ติด
ทาไปห่อไปก็ได้ ตั้งอย่างนี้เดี๋ยวมันก็ติด ทาไปห่อไปเดี๋ยวมันก็ติด เอาซึ้งมาตั้ง
หนึ่งช้อน
อืม ใหญ่เกิน
ครับ
ใหญ่
ใหญ่
อืม
ไม่เป็นไรผมชอบกิน
ไม่ใช่ใบตองมันใหญ่เกิน
อ๋อครับอย่างนี้
อืม เหนียว
เหนียวดีใช่ไหม
ไม่เหนียว ไม่ใช่
ทาน้ำมัน หนึ่งช้อนปั๊บ
ห่อไม่สวยไม่เท่ากัน
ไม่เป็นไรอันใหญ่ของผม
ใหญ่เราช้อนเดียวกันหมดแต่ว่าใบตอง
อ๋อใหญ่ที่ใบตอง
เออ ช้อนเดียวเท่ากันหมดแหละแต่ว่าใบตอง เดี๋ยวนี้เติมนั้นได้อยู่
โอ้อันนี้ไม่มีแตกเลยไม่มีเสียงแกรบเลยอะเดี๋ยวไปมันห่อยากนะครับมันเติมแป้งข้าวเหนียวไปหน่อยครับ
มันกินไม่แต่มันก็เหมือนกันแหละแต่นี้แต่มันจะแข็งกว่าหน่อยนึงถ้าแป้งมันถ้าแป้งมันนานกว่ามันจะแข็งกว่าแล้วมันจะอร่อยกว่า
อ๋อ อ๋ออ๋อ
มันก็แบบคนละแบบอ่ะ
อร่อย
แต่ขนาดนี้ก็โอเคแล้วล่ะเออ
นี่ ห่อง่ายดี
อ่ะ อืม
อีกยี่สิบนาทีเจอกันครับ
ประมาณยี่สิบนาที ให้เป็นนี้ก็ได้ ออกคลิปเลย
<laughs> เอามาเรียงให้สวยงาม พร้อมเสิร์ฟ
สวยงามเหมือนเนี้ย สวยงามเหมือนเนี้ย
นี่สวยงามแล้ว
อืม
พอแล้วครับหอม เมื่อกี้ชิมแล้วอร่อยมากครับ